สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วจ้า กับแก้วใจพาแซบจ้า มื้อนี้แก้วก็สิพาพี่น้องมากินเมนูง่ายๆ คือเก่าล่ะจ้า กินยามใดก็แซ่บ ก้อยขนมเส้นจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มีหมูกรอบมานำจ้ะชิ้นหนึ่ง ทอดหมูกรอบชิ้นหนึ่ง แล้วก็มีผักจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ผักเฮาก็มีหลายอย่าง แต่ว่าบ่จักแก้วสิกินได้น้อยได้หลายปานใดเด้อพี่น้อง จักสิได้กินเบิดบ่ มื้อนี้แก้วเจ็บปาก แก้วเจ็บปากมาหลายมื้อแล้ว แต่ว่าอยากถ่าย คิดฮอดพี่น้อง ปากแก้วเป็นฮ้อนในจ้ะพี่น้อง ทั้งเว้าทั้งแสบปากจ้ะ เอ้า จั่งใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติ๊งลิงติ๊งลิงให้แก้วนำเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะ คลิปใดมาก็สิได้เข้าหาเนาะจ้ะเนาะ เอ้า อย่าเว้าหลายยายห่างจ้ะพี่น้อง ลุยกันเลยจ้า แซ่บคือเก่าจ้ะพี่น้อง ตามสไตล์แก้วใจพาแซบเนาะจ้ะเนาะ มา คำแรกแหกหมาน เอาซดน้ำก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดมาหลายหลายปานเจ้าของสิกินได้เบิดเด้พี่น้อง น้ำลายแตกจ้ะ บ่ได้กินหลายมื้อแล้ว กินบ่ได้พี่น้องเอ้ย เทิงเผ็ดเทิงแสบ เทิงแซ่บเทิงนัวคักบัดพี่น้องเอ้ย แซ่บจ้ะ มา มาเด้อจ้าเด้อ กินยามแลงคือเก่าจ้ะพี่น้อง แซ่บแซ่บ แก้วลืมเม็ดกระถินนะพี่น้อง เม็ดกระถินโฮย มาเด้อจ้าเด้อ หาแนวมาซุมกันกินข้าว กินข้าวแลงนำแก้วจ้ะ แซ่บแซ่บพี่น้อง บ่ได้กินหลายมื้อ โอ้ แซ่บแฮง กินอาหารอ่อนๆพี่น้อง เจ็บปากแฮง แซ่บจ้ะ กรอบอีหลีพี่น้อง ผักเฮามื้อนี้ก็มีผักบุ้งกับผักกาดขาว บักแตงพี่น้อง บักถั่วหั่นฝอย กับเม็ดกระถินริมรั้วจ้ะ <coughs> กินแบบตั้งหน้าตั้งตากินคือเก่าจ้ะพี่น้อง ขออนุญาตกินน้ำนะคะพี่น้อง เทิงเผ็ดเทิงแซ่บ เทิงแซ่บเทิงนัว คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ปากบานล่ะพี่น้อง แซ่บหลายจ้ะ บ่ได้กินหลายมื้อ บ่ได้กินปลาร้ามาหลายมื้อแล้วพี่น้อง บ่ไหวแล้วพี่น้อง <coughs> จั่งใดแก้วก็สิขอลาพี่ลาน้องไปเท่านี้แล้วเด้อจ้า ไปพ้อกันใหม่ พบกันใหม่ในคลิปหน้า วิดีโอหน้าเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้มาเพราะคิดฮอดอีหลีเด้อจ้ะเด้อ กินได้เท่านี้แหละจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อลุนค่อยมากินแซ่บๆกันใหม่เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้แก้วสิขอลาพี่ลาน้องไปเท่านี้เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย คายากแต่นำเจ็บปาก